ไม่ออกพวกนี้ออกไปครึ่งหนึ่งออกไปส่วนหนึ่ง จึงเปรียบเหมือนไม้สดอยู่บนบก นะกามใดมีกายออกจากกามแสดงว่ากายออกไปแล้ว แต่ใจยังมีอยู่ ก็พวกเราเนี่ยครับกายออกคือไม่ได้ยุ่ง แต่ใจยังชอบอยู่ใช่ไหมแต่ใจยังชอบอยู่นี่จัดเป็นพวกนี้นะ พวกที่สามนี่ออกทั้งสองอย่างใจไม่ยุ่งด้วยกายก็ไม่ยุ่งด้วยจึงเปรียบเหมือนไม้แห้งด้วยอยู่บนบกด้วยจำแค่นี้ครับง่ายกว่านะ อุปมา3ข้อ เพราะฉะนั้นคนที่ออกทั้งกายด้วยออกทั้งใจด้วย ปฏิบัติเพียงนิดหน่อยก็บรรลุได้ ไอ้พวกแรกออกมาส่วนเดียวใจออกบ้างกายออกบ้างปฏิบัติไปยังไงก็โอกาสที่จะเหมือนไม้ที่จะติดไฟได้ยาก นะแต่ถ้าออกทั้งสองอย่างนี้ เนี่ยท่านบอกแม้จะบำเพ็ญเพียรเพียงเล็กน้อยก็อาจตรัสรู้ได้ จึงระลึกถึงเมื่อครั้งทำสมาธิใต้ต้นหว้า พออุปมาเกิดขึ้นท่านก็เลยคิดว่าโอ้ นึกถึงสมาธิใต้ต้นหว้า การบำเพ็ญเพียรทางใจอาจจะเป็นทางตรัสรู้ได้ พันก็ได้ยินเสียงพิณที่เทวดานิมิต สายที่ตึงมากก็ขาด สายที่หย่อนฟังไม่ไพเราะ สายที่ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ฟังไพเราะ จึงคิดปฏิบัติแบบไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป คือการปฏิบัติในมัชฌิมาปฏิปทา ตรงนี้ต้องจำนะครับมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง เดี๋ยวนี้เข้าไปใช้หมด ในสภาเขาพูดกันหมดสสก็อาตามมาพูดกันหมดมัชฌิมา ปฏิปทาอะไรเนี่ยเขาใช้กันหมด ปัญจวัคคีย์ จากไปหัวข้อนะปัญจวัคคีย์จากไป ปัญจวัคคีย์ทรงแน่ใจว่าทุกพระองค์ทรงแน่ใจว่าทุกกิริยาไม่ใช่ทางตรัสรู้เพราะบำเพ็ญเพียรมา6 ปีแล้วไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษ จึงหันกลับมาบำเพ็ญเพียรทางใจ ทรงเสวยอาหาร เพื่อบำรุงร่างกายให้มีกำลังเสียก่อน ปัญจวัคคีย์เห็นคลายความเพียรจึงหนีจากไปด้วยหมดหวังในมหาบุรุษ พูดง่ายๆปัญจวัคคีย์นี่เขาเชื่อมั่นในการ ทรมานร่างกาย คือทำทุกขกิริยาพอเห็นพระพุทธเจ้าหยุดทำก็เลยหมดหวังโอ้ไม่ไหวแล้วสงสัยไม่สำเร็จแล้ว ก็เลยจากกัน เลยออกมาหนีออกมาคือแต่ก่อนเคย คอยอุปถาก พุทธเจ้าอยู่นะ พอเห็นคลายความเพียรแล้วแต่บำเพ็ญท่าน เขาก็เลยหนีจากมา เรียกว่าหมดหวัง ปัญจวัคคีย์มาอยู่รับใช้มีผลดีอย่างไร เขาบอกว่าการที่ปัญจวัคคีย์มาอยู่รับใช้เป็นผลดีคือเพื่อเป็นพยานในภายหลังว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยานั้นไม่ใช่ทางตรัสรู้และเพื่อลบล้างความเชื่อของนักบวชในสมัยนั้น ที่ยึดมั่นในทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์หลีกไปมีผลดีอย่างไรก็มีถามอีก ปัญจวัคคีย์หลีกไปการบำเพ็ญเพียรทางใจนั้นต้องอาศัยความสงบสงัดจะต้องไม่มีใครรบกวนเมื่อปัญจวัคคีย์หลีกไปจึงทำให้เป็นประโยชน์ในการประกอบความเพียร ตรงนี้เขาก็ถามนะครับ ปัญจวัคคีย์หลีกไป ดีอย่างไรมีผลอย่างไร ปัญจวัคคีย์มาอยู่รับใช้มีผลอย่างไร กล่าวถึงนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาส วันนั้นเป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6นางสุชาดานำข้าวมัทุปายาสมาถวายพร้อมถาดทอง มีเรื่องนางสุชาดาว่า นางสุชาดานี่ แกไม่มีลูก แกก็เลยมาบนมากล่าว กับต้นโพใหญ่ เคยมากล่าวไว้ว่าถ้ามีขอให้มีลูก พอดีแกมีลูกแล้วแกก็จะมาแก้บนแกก็นำอาหารจะมาแก้บนเทวดา พอดีมาเจอพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ตรงนั้น มีรัศมีเปล่งปลั่ง แกก็เลยคิดว่าเทวดา ก็ให้คนใช้มาปัด กวาดเช็ดถูไว้มาทำความสะอาด รู้สึกคนใช้จะเห็นก่อนคนใช้เห็นก็จะไปบอก นางสุชาดาว่าโอ้ยเทวดามารอแล้วจะมารับเครื่องสังเวยนี่นางสุชาดาก็เลยคิดว่าเป็นเทวดามารับเครื่องสังเวยที่แกจะแก้บน แกก็เลยนำข้าวมัทุปายาสมาพร้อมถาดทองมาถวายให้ ถวายให้ทั้งถาดทองเลยเมื่อเสวยแล้วทรงนำถาดทองไปเสี่ยงสัตว์บารมีในแม่น้ำเนรัญชลา ถาดทองลอยทวนน้ำเห็นประจักษ์ พระองค์เลยทรงแน่พระทัยว่าจะได้ตรัสรู้ จากนั้นก็ทรงมาพักกลางวันที่ป่าไม้สาระ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตอนบ่ายเสด็จกลับไปต้นโพ ระหว่างทางพบกับโสติยพราหมณ์ระหว่างทางนะ ได้ถวายหญ้า8 กำ หญ้า8 กำนั้นนำมาปูลาดเป็นที่นั่งด้านทิศตะวันออกของต้นโพ ทรงอธิษฐานพระทัยว่า จะไม่ลุกจากที่ตราบใดที่ยังไม่ได้ตรัสรู้ การอธิษฐานเช่นนี้เรียกว่าจตุรงคมหาประธาน เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าจตุรงคมหาประธานคืออะไรก็คือการอธิษฐานว่าจะไม่ลุกจากที่ แม้นว่าเลือดเนื้อแม้นว่าจะตายไปนะ ผจญมาร มารนั้นแสดงไว้สองใน ในแรกหมายถึงเทวดามาร ได้ยกทัพมาขัดขวางกลัวคนทั้งหลายจะไปนิพพานหมด เทวดามารนี่มีเรื่องอย่างนี้ครับ มีเรื่องว่ามีเทวดา พูดง่ายๆว่า เกเรกันแล้วกันเกเร เขาว่าไม่ใช่เกเรหรอกแกเป็นมีความเห็นผิด แกก็มีความปรารถนาที่จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นเทวดาใหญ่นะหัวหน้าชั้นเลยนะ แกมีความปรารถนาที่จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน คราวนี้พระพุทธเจ้าองค์นี้ตรัสรู้ แกก็กลัวว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้ จะสอนคนไปนิพพานหมด เวลาแกมาตรัสรู้มาเนี่ยจะไม่มีใครให้แกสอน แกก็เลยมากวนไม่ให้เขาตรัสรู้นะพอตอนหลังก็ถูก พระพุทธ นี่แหละมหาบุรุษนี่แหละ ปราบเสียด้วยบารมี10นะ จนเดี๋ยวนี้หายแล้วนะเดี๋ยวนี้มีความคิดถูกต้องแล้วเป็นเทวดาที่ดีต่อไปนี่เรื่องเทวดามาร ส่วนในที่สองเขาไม่ได้หมายถึงเทวดาในที่สองหมายถึงกิเลสในใจเพราะฉะนั้นมารมีสองอย่าง ให้จำว่ามารมีสองอย่างคือมารเทวดา ในหนึ่งหมายถึงเทวดาที่ยกทัพมาต้องการให้รู้จักที่จะมาขับไล่พุทธเจ้า มาว่ามีกองทัพมาเลยมาสู้กันนะตามตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ทำยังไงก็ทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าอาศัยบารมีบุญบารมีต่างๆก็คุ้มครองมาหมด เอาธนูเอาหอกอะไรมาก็มาโปรยเป็นดอกไม้หมดทำร้ายไม่ได้ นี่อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือกิเลสในใจกิเลสในใจก็คือตัดกิเลสไม่ได้ นึกถึง ความสุข ที่เคย เสวยมาง่ายๆเป็นกิเลส ก่อนอาทิตย์จะลับขอบฟ้าทรงกำจัดมารหรือกิเลสได้สำเร็จ จากนั้นทรงเจริญสมาธิจนบรรลุญาณที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ญาณมีสี่ญาณ ตามลำดับ แล้วยังญาณอันเป็นตัวปัญญาตรงนี้ต้องฟังนะครับญาณ เป็นตัวปัญญากับญาณที่หนึ่งที่สองที่สามคนละอันนะ ญาณอันเป็นตัวปัญญานั้นได้เกิดในยามที่สามญาณอันตัวปัญญานั้นมีสามอย่างคือ บุพเพนิวาสาจุตุปัตญาณอาสวัคยญาณตรงนี้เขาเรียกว่าญาณเป็นปัญญานะ ญาณมันเป็นตัวปัญญาให้เกิดเขาจะถามเหมือนกัน ญาณมันเป็นตัวปัญญาให้เกิดได้แก่อะไรบุพเพนิวาสาที่ จุตุปัตญาณอาสวัคยญาณ ด้วยญาณสามนี้เป็นเหตุให้พระองค์ทรงรู้ อดีตอนาคตปัจจุบันจุติของสัตว์ทั้งหลายล้วนเวียนว่ายตายเกิดมีสุขทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดน่าเบื่อหน่ายและเห็นโทษของกิเลสตัณหาและอริยสัจสี่จึงกำจัดกิเลสได้เด็ดขาดตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในยามสุดท้ายก่อนอรุณขึ้นคืนวันพุธที่15ค่ำเดือน6ปีละกาก่อนพุทธศักราช45 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าพุทธเจ้าตรัสรู้วันไหนก็นี่แหละ15ค่ำเดือน6ที่เราเรียกกันว่าวิสาขบูชา วิสาขบูชานะครับ พระนามพิเศษ ทรงพระนามพิเศษว่าอรหังแปลว่าไกลจากกิเลส และสัมมาสัมพุทโธแปลว่าตรัสรู้เองโดยชอบ เพราะฉะนั้นสองนามนี้ คำว่าสัมมาสัมพุทโธนี่จะใช้กับคนอื่นไม่ได้เลยต้องใช้กับพระพุทธเจ้าอย่างเดียว เพราะว่าตรัสรู้เอง อย่างเหล่าสาวกนี่ไม่ได้ตรัสรู้เองต้องฟัง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจึงตรัสรู้ พระภิกษุรุ่นหลังมาก็ต้องฟังครูบาอาจารย์สั่งสอนแล้วจึงตรัสรู้ได้เพราะฉะนั้นคนที่ตรัสรู้เองโดยชอบคือสัมมาสัมพุทธเจ้า สองบทนี้เป็นพระนามใหญ่ของพระองค์ไม่มีใครตั้งให้เป็นเนมิตกนาม ตรงนี้เผื่อเขาจะถามกันเนมิตกนามเนมิตกนามก็หมายถึงว่าอย่างคนมีรูปร่างยังไง อย่างเช่นอ้วนเขาก็เรียกว่าอ้วนหมายถึงนี้นะคนดำเขาก็เรียกว่าดำเป็นชื่อไปโดยปริยายเขาเรียกว่า ตามคุณที่ท่านมีคุณอย่างนี้เขาก็เลยเรียกอย่างนี้อรหังสัมมาสัมพุทโธ ต่อไปขึ้นปริเจตที่6ปฐมโพธิการ เมื่อตรัสรู้แล้วทรงเสวยวิมุตติสุข เสวยวิมุตติสุขหมายความว่าสุขอันเกิดจากความหมดกิเลส นะสุขการเกิดจากการที่ไม่มีกิเลสกิเลสหมดไปก็เป็นความสุข สัปดาห์แรก7 สัปดาห์นะเสวยวิมุตติสุขอยู่7 สัปดาห์สัปดาห์แรกเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นโพ ปฐมยามอุทานว่าเมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏ แก่พราหมณ์ผู้มีความเพียร เมื่อนั้นความสงสัยของพราหมณ์ย่อมสิ้นไปเพราะมารู้ว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ สัปดาห์แรกอยู่ใต้ต้นโพที่3สัปดาห์ที่2ประทับยืนอยู่ทางทิศตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีรูปให้ อันนี้ฟังไปคร่าวๆก่อน ประทับยืนอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นโพจ้องมองต้นโพตลอดสัปดาห์ตรงนั้นเรียกว่าอนิมิตเจดีย์ สัปดาห์ที่3ทรงเสด็จจงกรมบริเวณตรงกลางระหว่างอมิตเจดีย์และต้นโพ ตรงนั้นเรียกว่า รัตนจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่4นั่งพิจารณาพระอภิธรรม ที่เรือนแก้วอันเทวดาเนรมิตให้ ทางทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือของต้นโพ เรียกว่ารัตนคราเจดีย์ สัปดาห์ที่5ประทับที่ใต้ต้นอัจฉ ปรานิโคลทะหรือ อัจฉปรานิโคตก็ได้ ต้นไทรนี่เขาเรียกต้นไทรนะอัจฉปารานิโคต อยู่ทางทิศตะวันออกของต้นโพ เป็นที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะตรงนี้เลยนะคนเลี้ยงแพะเป็นที่อยู่ของคนเลี้ยงแพะอัจฉปารานิโคต คนเลี้ยงแพะคนนี้เป็นพราหมณ์ ผู้หุขชาติ คือมักตวาดผู้อื่นว่า <laughs> เข้ามาถามธรรมกับพระพุทธเจ้าว่าธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ทรงตรัสพระองค์ทรงตรัสว่าต้องไม่ตวาดผู้อื่นพูดง่ายๆว่าเหมือนกับ ตีกลับเนี่ยเหมือนกับชกแกกลับอีกที แทงแกกลับอีกทีบอกแกอีกทีว่าแกน่ะอย่าไปเที่ยวตวาดคนอื่นแล้วจะได้เป็นพราหมณ์ นะ คือการที่ไม่ตวาดผู้อื่นนะจึงจะเป็นพราหมณ์สัปดาห์ที่6ประทับใต้ต้นมุจลินมุจลินเรียกว่าต้นจิก อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นโพ ที่นี่พระองค์ทรงอุทานว่าความสงัดเป็นสุขสำหรับผู้มีธรรมอันเห็นแล้ว สัปดาห์ที่7ทรงประทับใต้ต้นโพ ชื่อว่าราชายตนะ ต้นเกตอยู่ทางทิศใต้ของต้นโพ ที่นี้มีพ่อค้าสองคนชื่อว่ากุกุสะและภัททิกะ ได้ถวายข้าวสัตตุก้อนและสัตตุผง และได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ถึงรัตนะสองเป็นพวกแรกตรงนี้ต้องจำนะครับตรงนี้ออก พวกแรก พวกนับถือพวกอุบาสกที่ถึงรัตนะสอง คำว่าถึงรัตนะสองก็หมายถึงว่าเข้าถึงพระพุทธพระธรรม นะรัตนะสองถ้ารัตนะสามก็ พระสงฆ์แต่ตอนนี้ยังไม่มีพระสงฆ์นะต้องเข้าใจตอนนี้ยังไม่มีพระสงฆ์จึงเรียกว่าผู้ถึงรัตนะสองพวกแรก ในตอนแรกไม่คิดจะสั่งสอนใครพระองค์ตรัสรู้มาแล้วในตอนแรกไม่คิดจะสั่งสอนใคร ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้มาเป็นธรรมที่สุขุมคัมภีรภาพคือละเอียดลึกซึ้งยิ่งนัก ยากที่ใครๆจะรู้ได้จึงไม่คิดจะสั่งสอนใคร สหัมบดีพรหมจึงลงมาอาราธนาให้สอนทูลว่าคนมีปัญญายังมีอยู่อาราธนาขอให้แสดงธรรมเพื่อโปรดสัตว์ ตรงนี้จำว่าใครเป็นคนมาทูลให้อาราธนาสั่งสอนนะตอนแรกก็ไม่คิดจะสั่งสอน สหบดีพรหม มาอาราธนา พระองค์ก็จงพิจารณาพระองค์ก็เลยพิจารณาดูบุคคลในโลก เปรียบเหมือนบัวสี่เหล่า อุคติตัญญูผู้มีปัญญามาก วิปจิตัญญูผู้มีปัญญาปานกลาง เนยยะผู้พอแนะนำได้ ปัทภปรมะ ผู้ด้อยปัญญารู้ได้เพียงถ้อยคำตรงนี้ไม่ค่อยออกแล้วตรงนี้เรารู้จักเฉยๆมันอยู่ในหมวดธรรม รู้สึกจะเป็นของนักธรรมโท อันนี้นักธรรมโทอุคติตัญญู ผู้มีปัญญามากหมายถึงว่าแค่ฟังหัวข้อธรรมนี่ก็ รู้เนื้อความทั้งหมด ไม่ต้องบรรยายอะไรส่วนวิปจิตัญญูนี่ มีปัญญาปานกลาง บอกตอนแรกแล้วก็อาจจะแนะนำต่ออีกนิดนึงอธิบายหน่อยก็พอรู้ได้ เนยยะก็ต้องแนะนำหลายทีหน่อย ส่วนปัทมารมะปัทปรมะนี่หมายถึงว่าท่องได้อย่างเดียวแต่ไม่รู้ความหมายสวดมนต์ถอดท่องทึ่งได้หมดแต่ให้อธิบายหมายถึงอะไร ไม่เข้าใจเนื้อความ พระองค์จึงทรงดำริหาคนมีปัญญาที่จะฟังธรรม ใครล่ะ ก็ครูของท่านที่ท่านเรียนมาน่ะท่านเห็นว่าพวกนั้นโอ้โหเก่งๆทั้งนั้นเลยอย่างเช่น อาลาละดาบทอุทกาดาบทผู้ได้สมาบัติ7สมาบัติ8ท่านก็เลยว่าพวกนั้นได้ฟังธรรมนิดเดียวก็ได้สำเร็จแน่ จงเลยนึกถึงว่าอาลาละดาบทอุทกาดาบทก่อนใครเลยเพื่อจะไปโปรด แต่ปรากฏว่า ท่านก็มีวาระจิตสามารถที่จะรู้อะไรได้ท่านก็รู้ว่าโอ้องค์นี้ไม่อยู่แล้ว เขาเรียกว่าโมฆะบุรุษ หมดโอกาสทั้งสองละโลกนี้ไปแล้ว จึงนึกถึงบุคคลต่อมาก็คือปัญจวัคคีย์เนี่ยเพราะรู้ว่าปัญจวัคคีย์นี่มีศรัทธา ในตัวพระองค์นะแล้วออกบวชตามพระองค์ก็เลยกะจะไปโปรดปัญจวัคคีย์ก่อนแล้วก็มาพิจารณาว่าตอนนี้ปัญจวัคคีย์อยู่ที่ไหนรู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เดินทางไปเลย จึงไปโปรดปัญจวัคคีย์ก่อนใคร ทรงเสด็จสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ ในตอนแรก ปัญจวัคคีย์ไม่ยินดีต้อนรับ ต่างนัดแนะกันว่าเมื่อเห็นพระองค์เดินมาแต่ไกลก็นัดแนะกันว่าพวกเราอย่าไปต้อนรับท่านนั่งอยู่เฉยไม่ต้องลุกขึ้นต้อนรับไม่ต้องลุกขึ้นรับของท่านอยากนั่งก็นั่งไปทำกติกากันไว้ตามนี้แต่พอพระองค์มาถึงแล้วก็ลืมกติกานั้นหมด ลุกขึ้นกุลีกุจอต้อนรับหมด คอยอุปถากอย่างดีแต่ยังมีคำกล่าวว่าอาวุโสอาวุโส คือคำกล่าวเหมือนกันเห็นพระพุทธเจ้ามีอายุน้อยกว่า นะกล่าวว่าตัวเองยัง มีคุณความดีมากกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอย่าตัดอย่างนั้นเลย แล้วก็อธิบายให้ฟัง พวกตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ พระองค์ก็เลยตรัสว่าได้ตรัสรู้ธรรมแล้วปัญจวัคคีย์ไม่เชื่อทรงตรัสถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าสมัยก่อนเราบำเพ็ญเพียรขนาดไหนจนกระทั่ง จะตายแล้วเราก็ไม่เคยบอกว่าเราได้ญาณได้ความรู้ได้ตรัสรู้อะไร นะ ปัญจวัคคีย์ก็เลยน้อมใจเชื่อสมัยก่อนท่านเหนื่อยเคร่งครัดทุกขกิริยาขนาดนั้นท่านยังไม่เห็นได้บอกว่า จะตรัสรู้อะไรก็เลยน้อมใจเชื่อแล้วตั้งใจฟังธรรม พระองค์ก็แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร วันขึ้น15ค่ำเดือน8ทรงแสดงธรรม จำได้ไหมวันขึ้น15ค่ำเดือน8คือวันอะไร วันอาสาฬหบูชาครับก่อนวันเข้าพรรษาวันหนึ่งอย่าไปจำสับสนกันนะวันเข้าพรรษามันแรมหนึ่งค่ำส่วนมาก คนทั่วๆไปก็จะเข้าใจว่าเป็นวันเข้าพรรษาแต่พระเราต้องจำนะวันเข้าพรรษามันไม่ได้มีพิธีอะไร ไม่ใช่เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เป็นวันถัดไป อีกวันหนึ่งคือแรมค่ำหนึ่ง ส่วนงั้นวัน15ค่ำเดือน8คือวันอาสาฬหบูชา ทรงแสดงบัญญัติทรงแสดงธรรมจักรปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ ธรรมจักรนั้นมีความใจความย่อๆว่าที่สุดสองทางไม่ควรเสพ กามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันอยู่ในกาม หมกมุ่นอยู่ในกาม สอง คือการทรมานร่างกายอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการทรมานร่างกาย ตึงเกินไป ควรปฏิบัติในทางสายกลางจำสองอย่างนี้สุดโต่งสองอย่าง สุดโต่งสองทาง พัวพันอยู่ใน